โอเค สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่ในเกมไฟเขียวไฟแดง ชื่อเกมเขาเขียนแบบนี้ผมก็อ่านแบบนี้แหละครับ แต่ในความเป็นจริงมันก็คือเอามาจากหนังนั่นแหละ Squid Game เกมปลาหมึกนั่นเอง ที่เราได้ดูหนังกันไปแล้ว เรามาเริ่มกันดีกว่าว่าในนี้มีอะไรบ้าง เริ่มเกมมาก็จะมีกรอบสีชมพูกับตัวเลข 30 น่าจะเป็นจำนวนผู้เล่น รับได้สูงสุดรอบละ100 คน ว้าว คนค่อนข้างเยอะครับ เฮ้ย เหมือนในหนังเลยนะเนี่ย มีเตียงนอน มีไฟ ไหนๆ ขอขึ้นไปดูหน่อย ด้านนี้อะไรเนี่ย <laughs> โอ้ย ไอ้พวกนี้มัน ไอ้คนนี้มันจะยิงเรานี่หว่า ดูหน้าชัดๆหน่อย อย่าไปเข้าใกล้แล้วกันนะ ตรงนี้มีร้านค้า เฮ้ย ร้านขายปืนแสดงว่ายิงกันได้ไอ้เกมนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ นายสองคนทำอะไรอ่ะ นายจะนอนกันใช่ไหม เรานอนด้วยได้เปล่า เราขอชั้นบนนะ มาสำรวจต่อครับ ตรงนี้เหมือนเขาอยากจะนอนกันมากเลยฮะ ขอไปแย่งเตียงเขาแล้วกัน แมปค่อนข้างสวยนะ ทำดีเลยทำดี เอาละเกมจะเริ่มแล้ว มีเวลานับถอยหลัง ตอนนี้เหลืออีกไม่ถึง 10 วินาที เดี๋ยวผมไปรอดีกว่าฮะ สตาร์ท เอาเฮ้ยทำไมตัวผมไม่ว้าไปเนี่ย อ๋อ ผมรู้แล้ว เมื่อกี้ผมไม่ได้เข้าเส้นสีชมพู ผมไปยืนอยู่ด้านหน้า อันนี้เป็นรอบใหม่นะฮะ ตัดมาอีกรอบหนึ่งเลย เกมที่หนึ่ง รอสักครู่ครับ กำลัง teleport อยู่ รอผู้เล่น ตื่นมามองเพดาน ตอนนี้เกมน่าจะเริ่มจริงๆแล้ว มีให้เลือก ชุดชายใส่หน้ากาก ผมต้องเลือกเป็นผู้เล่นอยู่แล้ว เลือกอันที่3แล้วกันครับ เฮ้ย คนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย นี่ก็มันเลย ตอนนี้แต่ละคนก็มากระโดดโลดเต้นหน้าประตูกันใหญ่ เกมจะเริ่มในไม่ช้า เอาละครับ เริ่มแล้ว ยินดีต้อนรับสู่ไฟเขียวไฟแดง มีทั้งหมดให้เลือก6อ๋อ เกมนี้มี6ด่านนะฮะ เหมือนในหนังเปรียบเลย ทุกครั้งที่ผู้เล่นตายหนึ่งคนเงินรางวัลจะสะสมขึ้นไปเรื่อยๆ คนที่อยู่จนเป็นคนสุดท้ายจะได้รับเงินรางวัลทั้งหมด เกมนี้มีผู้ชนะได้เพียงแค่คนเดียว ตามหนังนะครับ แต่ว่าในเกมไม่แน่ฮะ ลองดูครับลองดู ตอนนี้ก็ต้องรอเกมเริ่มนะครับ เข้าสู่เกมแรก เดี๋ยวผู้เล่น เดี๋ยวผมหาหน้าตัวผมเองก่อนนะ อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะตัวผมหมายเลข159 159 159ไล่ก่อนไล่ก่อน อยู่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวหาหน้าหล่อๆตัวเองไม่เจอหน้าเหมือนกันหมด
Nope.
เอาผมเจอแล้วโอ้โหอยู่นี่นี่เอง ไหนขอเทียบหน้าหน่อย สำเนาตรงไหม โอ้ชัดเจนนะหนุ่มผมตั้งใส่แว่นเนี่ยแหละตัวผม ขอดูอีกทีดูอีกทีนึง เฮ้ยเท่เหมือนกันแล้วเนี่ยถ่ายรูปก็ขึ้น ในระหว่างที่ผมเอาแต่รูปดูรูปตัวเองตอนนี้ประตูก็ได้เปิดแล้วฮะ ให้เดินไปตามทาง เฮ้ยตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ยเกมจะเริ่มแล้วเนี่ย อะไรเนี่ยอยู่ๆก็มืด
Oh no!
แบบมันบั๊กหรือเปล่าเนี่ย อ๋อเกมกำลังจะเริ่มครับ ไม่ตกใจนึกว่าหลุด เกมที่หนึ่ง ไปให้ไกลที่สุด มาลองลุ้นพร้อมกันนะอันนี้ผมก็เล่นครั้งแรกเลย มีประตู เอ้ย ไฟเขียวมาถึงเดิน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 ไฟเขียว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  ไฟเขียวอยู่ หยุด มีคนโดนไหมฮะ ยัง โดนแล้วไงไฟเขียว โอ้ย ทำไมไฟแดงมันมาเร็วจังเลยวะ โดนอีกแล้ว เขายิงจากตรงไหนวะ เฮ้ยรอบนี้ตายหลายคนไฟเขียว นี่ มือเกือบลั่นเดิน อ๋อ ถ้าเรา ติดสีแดงจะมีเป้าบนหัวแล้วโดนยิงนั่นเองไฟเขียวอุ้ยนิดเดียวขอหน่อยก็ไม่ได้ ตอนนี้ผมต้องใช้สมาธินิดนึงนะเกมตึงเครียด เขียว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  เขียว โอ้ โหตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ยเล่นเองนี่มันแบบตื่นเต้นจนมือเปียกเลย ไหนผมขอดูหน้าผู้หญิงคนนี้ชัดๆหน่อยฮะ ชุดสีดำ ผมแกะ ไม่ต้องชุดสีส้มไม่ใช่เหรอครับคุณผู้ชม ถ้าผมจำไม่ผิดนะผมก็ดูนานแล้วล่ะ แต่ก็ ไม่ต้องเหมือนขนาดนั้นก็ได้ เฮ้ยนายเร็วๆนิดเดียวพยายามก็ เอาใจช่วย แต่ถ้านายตายนายจะดีมากเลยเราจะได้ชนะ มาครับต่อในเกมที่2กันเลยโหเกมแรกนี่ก็เครียดแล้วนะ ไอ้รอบเมื่อกี้นี่แบบไฟเขียวไฟแดงสลับกันเร็วมากเลยฮะ เรามาลุ้นกันว่าเกมที่2จะเป็นเกมแบบไหนเข้าสู่เกมที่2ประตูเปิดเหมือนเดิม ทยอยวิ่งกันขึ้นไปชั้น2เข้าประตูแล้ววาร์ปสู่เกมต่อไป ตื่นเต้นว่ะ ไม่รู้จะเจอเกมแบบไหน ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น ตื่นเต้นเป็นอาเนียเลย อ๋อแกะน้ำตาล มีให้เลือก4 1 2 3 4ผมเอาเลขคู่แล้วกันนะไม่2กับ4เนี่ยแหละ เลือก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  เฮ้ยนายสนใจเลือก2กับเราไหม เลือกรูปร่างของคุณโอเคผมเลือกเนี่ยแหละ เฮ้ยหรือจะเลือก4ดีวะ2เนี่ยแหละไม่ทันละ เชื่อในดวงตัวเอง เฮ้ยตื่นเต้นเว้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้วรูปที่1รูปสามเหลี่ยม ไม่ยากเท่าไหร่รูปที่2ของผม โอ้โห รูปที่3เฮ้ยไม่มีรูปล่มรูปดาวอะไรพวกนั้นเลยฮะ ค่อนข้างง่ายนะ เรามาลองดูกันนะแกะกันเลยดีกว่า สวัสดีครับผมหมายเลข159เฮ้ยทำไมมันซูมมาที่หน้าเราอย่างนี้วะเนี่ยอ๋อหันมองไปก็เจอเฮ้ย โอ้มึงประกบกูอย่างงี้เลยเหรอ ติดตามคุกกี้ของคุณเอาไม่มีเวลาอ่านเลยเริ่มเลยนะ โหมีเวลาจำกัดด้วยตึงเครียดว่ะ ผมใช้สมาธิก่อนแล้วกันนะฮะ ค่อยๆไป ค่อยๆทำค่อยๆทำ ช้าๆไปเรื่อยๆอย่าไปมองเวลาทันอยู่ทันอยู่ ทันอยู่ค่อยๆนิดเดียวนิดเดียว สุดท้ายแล้ว ทัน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 อยู่แล้ว เฮ้ย ไม่ทันเหรอ อย่าบอกว่าโดนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยอ้าวล่วงไปแล้ว อะไรอ่ะอ๋อเหมือนผมจะทันนะโอ้ยตกใจใจหาย แล้วก็อยู่ๆมันก็หายแล้วก็นึกว่าไม่ทันเวลา ผ่านครับผ่าน โอ้ใจหายแวบเลยไอตัวไอเนี่ยเดินมาหาเนี่ย เดินมาแล้วก็โป้งเลย ผ่านแล้วเฮ้ยผ่านสักที โชคดีเหมือนกันนะที่เราไม่ได้แบบรูปยากๆเหมือนล่มหรือ ดาว5แฉกอะไรเงี้ยถ้าเจอแบบนี้นี่ผมยอมเลยนะ มันก็ค่อนข้างยากอะด้วยเวลาที่มันบีบด้วย แต่เราก็ไม่ได้อ่านหรือว่าไม่ได้มองเลยว่าเขาให้เวลามาเท่าไหร่ ผมรู้แค่ว่าผมเห็นน้ำตาลนี่ผมรีบแกะก่อนเลยอะ ไม่งั้นแพ้แน่ๆเข้าสู่เกมที่3เรามาต่อกันเลยครับ เกมที่3คนหายไปเยอะเลยนะ ตอนนี้น่าจะไม่เกิน20นะผมเดานะ ก็เยอะอยู่แต่ว่า ก็หายไปเยอะกว่าฮะ มาเกมที่3เกมอะไรตื่นเต้นโว้ย เกมอะไรวะเนี่ย คนนี้เขาก็พูดว่า what's it อ๋อ นี่คืออะไรนี่คืออะไรประตูเหรอ ประตู มันคือเกมอะไรอะผมไม่เข้าใจอะ เข้าประตูก่อนแล้วกัน อ๋อ โอ้เห็นงี้อ๋อเลย เพื่อนๆรู้หรือยังครับว่าเกมอะไรผมเห็นฉากเนี่ยผมอ๋อเลยเพราะตอนดูหนังเนี่ยโอ้โหตึงเครียดชิบหาย นึกออกหรือยังอะ เดี๋ยวเกมมันบอกเอง นี่ไงชักเขย่อมรณะ เมื่อกี้ผมอยู่ทีมที่4แต่ว่ามันจะดึงยังไงอะ กด คลิกหรือ spacebar ย้ำๆเหรอเฮ้ยเขาดึงกันแล้วเขาดึงกันแล้ว ทีมหนึ่งดึงอยู่ ทีมละ3ดึง ผมไม่รู้ว่ามันใช้เกณฑ์ในการดึงยังไงอะ เมื่อถึงเวลาที่เราเล่นเราอาจจะรู้ก็ได้ ใช้จังหวะหรือยังไงไม่รู้จริงๆอะ ตอนนี้ก็ดูไปก่อน ดึงทีมหนึ่งเฮ้ยทีมหนึ่งเหมือนจะพร้อมเพรียงกว่าว่ะ ดึงเฮ้ยล่วงไปแล้ว โอ้โหเสียววาบเลย เอ้ยยังเล่นไม่เป็นเลยเนี่ยโอ้ตาเราละ เฮ้ยตื่นเต้นว่ะ มาถึงตาผมละผมอยู่ท้ายสุด อ๋อ แบบนี้นี่เอง90 90อ๋อเข้าใจละ โอ้เต็มแม็ก100โอเคผมรู้เกมละใช้สมาธิ เจอไปดี100โอ้ยอันนี้แย่ว่ะ เฮ้ยชนะไหมเนี่ย เฮ้ยเหมือนชนะว่ะเพื่อนๆ อ๋อใช้เกมแบบนี้นี่เองตอนนี้ก็เหลือ6คน เกมนี้ไม่ยากเท่าไหร่ฮะ แต่ว่าตื่นเต้นทุกเกมเลย6คน6คน เกมต่อไป เริ่มกันเลยดีกว่าครับผมขอดูสมาชิกก่อน นี่ไง เหลือไม่ถึง10แล้วเมื่อกี้1 2 3 4 5 6 7เฮ้ยทำไมมัน7วะ อย่าบอกว่ามีคนดวงดีมาคนหนึ่ง ช่างมันเริ่มเกมต่อไปดีกว่าเกมต่อไปกันเลยครับตอนนี้เหลือแค่7คนแล้ว เฮ้ยยิ่งลึกยิ่งตื่นเต้นนะ เดาไม่ถูกเลยว่าเกมจะให้เราเล่นเกมอะไรเข้าสู่เกมที่4ขึ้นบันไดเหมือนเดิม บันไดหันษา บันไดเท่าที่ผมนึกนะก็เหลือไอ้กระจกนั่นแหละ กระจกที่กระโดดข้ามน่ะ เฮ้ยอ๋อเฮ้ยลืมเกมนี้ไปได้ไงเนี่ย ไอ้นี่ฮะเกมชิงลูกแก้ว ห้ามทำร้ายกันเดิมพันลูกแก้วกันนั่นเอง ว่าแต่แล้วมันจะเล่นกันยังไงฮะ ถ้าตามหนังนี่จะเล่นเป็นคู่ฮะจับคู่กัน2คนแล้วก็ เดิมพันลูกแก้วกัน ในเกมก็คงจะคล้ายๆกัน จับคู่จับคู่ ผมก็ไม่รู้นะว่ามันคืออะไรอ่ะเลือกสีเขียวแล้วกัน ไม่มีเวลาอ่านด้วย เขียวไว้ก่อน กระโดดกระโดดกระโดด ตอนนี้ยังไม่ได้จับคู่เล่นกันอยู่นะ เฮ้ยตื่นเต้นว่ะเฮ้ย อ้าวจับคู่แล้ว เดิมพันลูกแก้ว เดี๋ยวผมขออ่านสักครู่ฮะ เฮ้ยอย่ามายิงกดดันดิเฮ้ยโอ้โห เดิมพันลูกแก้ว มาลองดูสิเฮ้ย ลูกแก้วหายอะ เอาไหมเอาไหม มาวัดดวงมาเลยเรียบร้อยชนะโดนไปดิ โอ้โหตอนนี้ผมโคตรโล่งใจเลยไอ้ที่ชนะเกมนี้มาได้อะ มัน50-50จริงๆเกมเนี้ย ไม่ผมก็เขาเนี่ยยังไงก็ต้องล่วงกันสักคนเนี่ย โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น เดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปตอนเกมต่อไปเลยแล้วกันนะเพราะว่าคลิปนี้ยาวอยู่ฮะเขาเล่นเกมกันนานมาก และแล้วก็เกมต่อไปกันเลยตอนนี้เหลือ4คนอ้าว top 4แล้ว top 4 top 4 top 4 1 2 3 4เป็นไงโอ้โห กว่าจะผ่านมาได้แต่ละด่านนี่น้ำตาแทบไหลฮะ เกมสุดท้าย เอ้ยยังไม่สุดท้ายนี่หว่าเหลืออีกเกมหนึ่งแต่ว่าผมว่าน่าจะจบเกมนี้แหละเพราะว่ามันเหลือ4คนแล้ว ถ้าให้เดาก็คงเป็นกระจกแล้วฮะ เหลือเกมเดียวแล้วเพราะว่าเกมตัดสินมันเป็น2คนสู้กันเอง เรามาลองลุ้นกันนะลองลุ้นดู เกมอะไรรออยู่นะ เกมนั่นไงเอาแล้วกระจกจริงๆด้วยพี่น้องโอ้ <laughs> เขาอุทานขึ้นมาเลยฮะ ผมจะไม่อ่านแล้วกันนะว่ามันคืออะไรฮะ เพื่อนๆก็เห็นกันเนาะ ตายตายตายรอดยากแน่นอนเกมนี้ เหลือ4คนบันไดมันมีตั้งหลายช่อง ไม่รู้4คนเนี่ยจะผ่านไปครึ่งทางหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆเนี่ยผมเนี่ยจะไม่โดดคนแรก 100% <laughs> ผมคิดแผนชั่วออกแล้วผมจะอ้าวเฮ้ยเหลือ3คนแล้วโดดไปทำไมวะน่ะโอ้โหเกมยังไม่เริ่มเลย เรียบร้อยพี่น้องตอนนี้เหลือ3คนหนักกว่าเก่าอีก โอ้ย คนนี้ดีใจคนนี้ดีใจเหลือท็อป3อย่างที่ว่าไปฮะว่าผมจะไม่โดดคนแรกแน่นอน บอกเลยยืนทั้งวันยังได้อะ เหลือ3คนยิ่งบีบหัวใจเข้าไปใหญ่เลยครับคุณผู้ชม ตอนนี้ก็ต้องมาดูเชิงกันแล้วว่าใครจะโดดคนแรก เหมือน คนนั้นโดดไปแล้วเฮ้ยอ้าว เหลือ2คนแล้วฮะโอ้โหใจหายวาบเลย2คนทบ2ทบ2ว่ายังไงนาย เราใจแข็งแล้วบอกให้เราไม่โดดก่อนแน่ยังไงก็ไม่โดด บอกว่าใจแข็งกับเราปะล่ะ ผมจะใจแข็งสู้เขานะว่าเขาจะโดดไหม มาเฮ้ยเขาโดดว่ะ เฮ้ย ดวงมันดีจังวะ ตาม top 2 top 2โดดเฮ้ย โอ้ลาก่อนเพื่อนรัก ขอบใจที่เสียสละ ตอนนี้ผมเหลือคนเดียวเฮ้ยนี่ผมก็เหลือเป็นคนสุดท้ายดิ ชนะปะเนี่ยแบบเนี้ย เฮ้ยเหลือคนเดียวทำไมเกมมันไม่จบวะ อย่าบอกว่าต้องให้ ผมเล่นจนจบนะโอ้โหไม่ไหวหรอก กี่แผ่นวะน่ะ1 2โอ้ยอย่าไปนับเลยแค่ข้างหน้าเนี่ยตกหรือไม่ตก เอาไงดีวะเนี่ย หัวใจเลยไหมผู้ชม หัวใจดีกว่า ซ้ายขวาซ้ายขวา เอานะเอา หัวใจหัวใจหัวใจ โดดก็โดดวะ โดดโอ้โห เรียบร้อยครับคุณผู้ชม จบเกม ไม่เป็นไรฮะอย่างน้อยผมก็เหลือเป็นคนสุดท้ายของเกมนี้อ้าวโดนเก็บใส่โลงไปแล้ว ขอบคุณที่รับชมกันด้วย